พบกันครับในช่วงของดวงดีเด่นกับผมดีเจหน่องวิชัยที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กครับและแน่นอนนะครับวันนี้เป็นคำพยากรณ์นะครับของดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับของคนที่เกิดวันต่างๆทั้งหมด เจ็ด วันครับ มาถึงคนที่เกิดวันศุกร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับเราเริ่มกันที่เรื่องของงานก่อนเลยครับสำคัญที่สุดเลยเรื่องของความกดดันนะครับในการทำงานนะฮะอุปสรรคหลายอย่างปีนี้ต้องเจอกันแบบเต็มๆนะครับหรือว่าคนที่อาจจะเคยช่วยเหลือเป็น connection กันนะครับปีนี้อาจจะห่างเหินไปอย่างน้อยใช้ชีวิตสตินะครับไม่ประมาทในทุกเรื่องสามารถข้ามผ่านพ้นไปได้ครับ เรื่องของการเงินของคนเกิดวันศุกร์ครับปีนี้นะครับมีญาติพี่น้องนะครับหรือว่าคนในครอบครัวนะครับก็อาจจะมาหยิบยืมเงินนะฮะแล้วก็ขอให้เราได้ช่วยเหลือนะครับแต่ว่าในเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องของการช่วยเหลือต่างตอบแทนเราช่วยเขาเขาช่วยเรานะครับก็อย่างน้อยยังพอจะมีประโยชน์กันได้อยู่บ้างครับ ส่วนเรื่องของความรักนะครับปีนี้อาจจะมีปัญหาขลุกขลักกันอยู่บ้างครับแต่ว่าจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เคารพนับถือนะฮะคอยมาเป็นคนที่ไกล่เกลี่ยนะครับทำให้หลายๆเรื่องที่เกิดปัญหานั้นคลี่คลายและเบาบางลงไปได้ครับ ในเรื่องของสุขภาพของคนเกิดวันศุกร์ครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แนะนำให้กลับมาดูแลตัวเองนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคประจำตัวครับคอยควบคุมดูแลสุขภาพเรื่องของอาหารการกินพักผ่อนนะครับเพื่อไม่ให้โรคที่คุณเคยเป็นนั้นกลับมาทำร้ายสุขภาพของคุณครับแนวทางการทำบุญของคนที่เกิดวันศุกร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับแนะนำให้เกิดขึ้นกับคนที่ด้อยโอกาสและคนจนยากไร้ครับ